สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ เหมือนเดิมนะคะ การ support การกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ Super Thanks นะคะ คอมเมนต์ การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิก ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะเปิดไพ่ส่วนตัวปรึกษาปัญหาชีวิตทุกๆเรื่องก็ add ไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลย เปิดรับถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้ทำสมาธิกับไพ่สำรับนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในอนาคตนี้ อะไรจะเข้ามาหาคุณอย่างกระทันหัน อะไรจะเกิดขึ้นเรามาดูกัน หลับตาลงทำสมาธิกับไพ่สำรับนี้ ปล่อยจิตใจให้ว่างๆ หรือว่าดึงดูดกับสิ่งที่เราคอยนะคะ หรือไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน เรามาอัปเดตเรื่อง ด่วนที่สุดของคุณในตอนนี้ดีกว่านะคะ ที่คุณจะต้องรู้ ขอเรื่องด่วนที่สุดค่ะ ที่จะเข้ามาหาคุณ 10 ไม้เท้าออกมาแล้วนะคะ โอ้ 1 ไม้เท้านะคะ เรื่องด่วนจริงๆนะคะ เรื่องด่วนที่คุณจะต้องรู้เดี๋ยวนี้นะคะ จากพลังงานวันนี้ของคุณนะคะ 3 ถ้วยค่ะ มันจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่ามีไฟมีพลังมากๆเลยนะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคยังไงก็ตามนะคะ อุปสรรค ภาระหน้าที่การแบกรับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีไว้ให้เราเคลียร์ให้เราจัดการให้เราเดินไป มันติดตามตัวเราไปอยู่ทุกวันอยู่เสมอนะคะ แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี มีการเริ่มต้นใหม่เป็นไปทางที่ดี มีทางออกในทิศทางที่ดีในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นความสุขแล้วก็พลังใจของคุณสำคัญมากๆเลยนะคะ พลังใจที่มาจาก พลังของเราจริงๆ ที่เราอยากที่จะสร้าง ที่เราอยากที่จะเป็น ที่เราอยากที่จะทำนะคะ ในช่วงนี้ก็มีอุปสรรคหน่อย เหนื่อยหน่อย สู้หน่อยนะคะ มีปัญหาเข้ามาหน่อย แต่ หนึ่งไม้เท้า ต้องมีไฟและมีพลัง แล้วเราจะผ่านไปได้ มีพลังงาน positive พลังงานบวกนั่นเองนะคะ บางอย่างอาจจะจุดไฟนะคะ เขาเรียกว่าการได้รับการติดต่อ หรือว่ามีรู้สึกว่า energy อะไรใหม่ๆนะคะ เช่นไอเดียใหม่ๆ เฮ้ย ฉันรู้สึกแบบ รู้สึกดีจังเลยตอนนี้ ทำอันนี้ดีกว่า เอ๊ะ ออกไปตรงนี้ดีกว่าไหมนะคะ อยู่ๆก็รู้สึกว่าเหนื่อยจากเมื่อวาน วันนี้รู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีความสุขเหลือเกินนะคะ มันมีพลังงานที่ดีอะไรที่ดีบางอย่างเข้ามาสะกิดคุณด้วยนะคะ แต่บางท่านถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยท้อกับบางสิ่งบางอย่าง ไม่ต้องกลัวค่ะ ฟังคลิปนี้แล้วคุณฮึบพลังตัวเองขึ้นมานะคะ สร้างพลังใจความสุขให้กับตัวเอง สร้างนิสัยใหม่ๆให้กับตัวเราเอง เช่น ออกไปหาธรรมชาติสัก10นาทีนะคะ หรือนั่งทำงานอยู่นานละหลายชั่วโมงละลุกขึ้นมาค่ะนะคะลุกขึ้นมาเดินออกไปชงกาแฟ ดื่มน้ำเย็นๆหรืออะไรก็ได้ผ่อนคลายแล้วกลับมาทำงานต่อนะคะบางอย่างจะต้องสร้างพลังสร้างอะไรที่เป็นเล็กๆน้อยๆระหว่างวันระหว่างที่เราทำงานนะคะมันจะทำให้คุณมีพลังมีความสุขมากขึ้นนี่คือพลังและความสุขแม้ว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยเหลือเกินมันท้อเหลือเกินมันจะไปถึงจุดหมายได้หรือเปล่านะคะแต่ไปได้แน่นอนนะคะเป็นพลังใจให้กับทุกคน3ถ้วย Three of Cups ค่ะ บางอย่างกำลังจะเป็นผู้ปะนะคะเขาเรียกว่าผู้หรือเปล่านะคะเปรี้ยงปร้างนะคะเป็นพลุแตกเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามีความสุขนะคะคุณอาจจะได้ enjoy ช่วงเวลาความสุขนะคะกับเพื่อนนะคะกับบุคคลรอบข้างกับครอบครัวหรือว่ามีความสุขกับตัวเองนะคะแบบนี้การได้เฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างกับความสุขของตัวเองก็ได้บางท่านรู้สึกว่าไม่ได้ไปไหนหรอกแต่เอ๊ะหาพลังงานความสุขให้กับตัวคุณเองดีกว่าเช่นออกไปเที่ยวออกไปตรงนู้นตรงนี้นะคะหรือว่าได้ มีเพื่อนชวนไปปาร์ตี้นะคะสังสรรค์รื่นเริงอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อผ่อนคลายความสุขของเรานะคะได้พบเจอกับความสัมพันธ์หรือ connection บางสิ่งบางอย่างในเพื่อนฝูงในสังคมนะคะมันมีช่วงเวลาที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะเป็นเรื่องด่วนมากๆเลยนะคะบางท่านอาจจะมี plan ในการพบเจอเพื่อนฝูงอะไรอยู่แล้วล่ะบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ จะไปดีไหมหรือไม่ไปหรือลังเลถ้ารู้สึกว่า ลังเลลองถามตัวเองว่าไปแล้วมีความสุขไหมนะคะถ้าไปแล้วมีความสุขไปแต่ถ้าไปแล้วไม่มีความสุขก็อย่าไปนะคะก็ลองตัดสินใจดูนะคะ การเริ่มต้นความสุขแห่งชีวิตสีสันแห่งชีวิตเริ่มต้นแล้วนะคะไม่ต้องกลัวสิ่งใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะมีทางออกที่เริ่มต้นใหม่อยู่เสมอนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะว่าความเหนื่อยล้านะคะ ความเหนื่อยล้าของร่างกายความเหนื่อยล้าของจิตใจความเหนื่อยล้าของปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบกรับไว้นะคะจำเป็นมากๆเลยสำหรับการออกกำลังกายย้ำเสมอเลยนะคะเพราะว่ามันส่งผลกับสุขภาพจิตใจและความคิดสมองของเรานะคะคุณจำเป็นต้องออกกำลังกายนะคะ15นาที20นาทีทุกวัน ไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นออโต้ของมันเองนะคะต่อไปคุณจะรู้สึกว่าถึงเวลาต้องออกของมันเองโดยที่ไม่ฝืนละแรกๆก็ต้องฝืนจำเป็นหน่อยนะคะ ความสุขแห่ง บางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปไพ่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณมีนั้นจะส่งผลประกายให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ดีๆแล้วก็มีความสุขอย่างสวยงามแต่จะต้องมีวินัยของตัวเองด้วยวินัยในทุกๆเรื่องค่ะวินัยเรื่องของการงานวินัยเรื่องของการเงินวินัยเรื่องของความคิดของเราอารมณ์ของเราด้วยเช่นกันนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าตั้งตัวใหม่แล้วก็ตั้งต้นใหม่ บางอย่างเข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าหน่อยๆในช่วงนี้ก็มีนะคะกำลังมีความสุขละกำลังแฮปปี้แล้วรู้สึกว่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะบางอย่างถ้าทำให้คุณวุ่นวายนะคะหรือว่าสับสนอะไรต้องปล่อยวางค่ะละทิ้งบางสิ่งบางอย่างหรือว่าปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างนั้นที่ทำให้เรารู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะสิ่งลบๆอะไรอุปสรรคต่างๆมันยังคงมีอยู่นะคะ มีใครบางคนที่ชอบคุณมากเกินกว่าเพื่อนนะคะแอบหึงหวงนะคะแอบหึงหวงคุณอยู่ค่ะแอบมองแล้วก็แอบส่องคุณด้วยคุณอาจจะพบรักหรือว่าพบคนที่ถูกใจคนที่ใช่คนที่ชอบในงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงหรือว่าเพื่อนแนะนำนะคะหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะรู้จักกันแล้วกับคนคนนั้นแต่ว่าเป็นเพื่อนกันแต่เขาชอบคุณมากเกินกว่าเพื่อนนั่นเองแต่ถ้าใครมีพลังงานที่ ต้องตัดสินใจนะคะจะเลือกคนไหนดีนะคะรู้สึกว่าช่วงนี้มีเสน่ห์เหลือเกินนะคะก็ใช้วันเวลาที่แสดงการกระทำพิสูจน์ความรักแล้วก็หัวใจระหว่างคุณและเขา คนนั้นก่อนนะคะแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะคะ1เหรียญนะคะโอกาสที่กำลังจะมาถึงค่ะไม่ว่าคุณกำลังมองหาโอกาสอะไรโอกาสของงานโอกาสของเงินนะคะก็จะมีเข้ามาแต่ต้องวิ่งเข้าหาโอกาสและคุณจะได้รับโอกาสนั้นซึ่งโอกาสนั้นเกิดขึ้นจริงจับต้องได้จริงๆเป็นผลเป็นกำไรของคุณในอนาคตนะคะบางท่านอาจจะมีโชคเรื่องของการเงินโชคดีเข้ามาการ offer อะไรบางสิ่งบางอย่างกับเพื่อนฝูงกับบุคคลรอบข้างนะคะมีใครมาจุดประกายเรื่องของงานให้คุณได้ทำแล้วรู้สึกได้เงินหรืออาจจะรู้สึกว่าได้เงินจากลูกหนี้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเหมือนกับว่าได้เงินมา มีโชคเสี่ยงแต่ก็อย่าเสี่ยงเยอะนะคะทุกคนนะก็ใครที่ชอบเสี่ยงก็เสี่ยงน้อยๆเบาๆนะคะบางท่านอาจจะเอาเงินนะคะไปลงทุนนะคะต่อยอดต่อผลกำไรนะคะก็ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็วางแผนดีๆนะคะมันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยละทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเงินหาเงินเอาเงินไปต่อยอดสิ่งนั้นก็ ถ้าเราอยากเป็นคนที่มั่งคั่งมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือเราก็จะต้องหาสละเวลาค่ะเพื่อที่จะมาเรียนรู้ในด้านของการเงินนะคะ มีโอกาสได้งานใหม่เริ่มงานใหม่แน่นอนค่ะถ้าบางท่านกำลังรู้สึกว่าเบื่อหน่ายท้อนะคะกับงานที่ทำเหลือเกินมีโอกาสเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนแต่ก็จะต้องอาจจะเป็นงานที่ยังไม่ได้ perfect มากแต่ลองทำไปก่อนค่ะหลังจากนั้นถ้าไม่ใช่จริงๆเดี๋ยวมันก็จะมีทางออกนะคะ งานใหม่เข้ามาแล้วก็ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ Three of Swords Three of Wands ค่ะขออภัยแล้วก็ Temperance นะคะ Page of Cups ค่ะมีโอกาสนะคะได้เดินทางไกลนะคะสำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าฉันกำลัง ทำกิจการนะคะ เรื่องของการงานอยู่หรือว่าติดต่อธุรกิจหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะได้เดินทางหรือว่าได้รับข่าวดีจากแดนไกล มันจะมีการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆที่คุณรอคอยนะคะ สิ่งที่ก้าวเข้าไปสู่การประสบความสำเร็จหรือว่าก้าวไปสู่กับสิ่งที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหน่ายนะคะ มันเป็นอะไรที่มันตื้อไปหมดเลย แต่มันจะมีทางออกมีแสงสว่างมีความสุข เพราะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องด่วนจริงๆที่คุณจะต้องรู้ เพราะว่าชีวิตเราจะต้องสู้และเดินหน้าต่อไป ถึงแม้มันจะมีอะไรมาขวางกั้นบางอย่าง หรือว่าเราจะต้องตัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าลดละเลิกบางสิ่งบางอย่างเพื่อเงินเพื่องานเพื่อการประสบความสำเร็จในชีวิต เพื่อทางออกที่ดีกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเริ่มเราทำและเราลงมือด้วยนะคะ จงมีพลังกับตัวเองแล้วก็ อย่าคิดลบนะคะ ถ้าเราเจอสิ่งลบๆ เราหันขึ้นมาคิดบวกทันที คิดเป็น positive ทันทีว่าเราได้อะไรกับบทเรียนณตอนนี้ แล้วเราจะเริ่มต้นใหม่ยังไง เราจะทำยังไงนะคะ อาจจะได้เดินทางไกลโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานสิ่งใหม่ๆเริ่มใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านมีข่าวดีมากๆเลยนะคะ รอรับข่าวดีที่กำลังจะมาถึง บางท่านรู้สึกว่าเอ้ยเริ่มโฟล์ละ เริ่มมีความสุขละ เริ่มมีพลังงานที่ดี เริ่มเห็นทางออกที่ดี เริ่มเห็นแสงสว่างที่ดีแล้ว แต่ก็อย่าลืมว่าต้องจัดระเบียบชีวิตของตัวเองอยู่เสมอค่ะ มีตารางเวลาของเราเสมอนะคะ เวลานี้ทำอะไร เวลานี้ทำอะไร นั่นคือสำคัญมากๆ มีตารางเวลาของรายรับรายจ่ายเสมอค่ะ เราจะใช้รายจ่ายอะไร เราจะเก็บอะไรยังไง นี่คือสำคัญมากๆนะคะ เรื่องของการงานการเงิน เรื่องของ โอกาสที่จะเข้ามาถึงนะคะ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ จะทำให้คุณแตกยอดในเรื่องของงาน แตกยอดในเรื่องของเงินตามมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสริมสวยทำอาหาร หรือว่า DIY นะคะ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆแปลกๆ หรือว่าเป็นไอเดียที่มาจากความคิดของคุณ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เพราะถ้าออกมาจากความคิดแล้วค่ะ มันจะไปได้ไกล แล้วมันก็จะพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะเอาตัวเองเข้าสู่ธรรมชาติแห่งความสุข ธรรมชาติแห่งการอยู่กับปัจจุบันนะ ปัจจุบันจะทำให้คุณได้ใช้ชีวิตคิดอย่างช้าลง แล้วก็ได้เห็นได้ คุยกับตัวเองว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไร จริงๆแล้วคุณต้องการชีวิตแบบไหน คุณอยากทำอะไร คุณอยากสร้างสรรค์อะไรกับชีวิตของตัวเรานะคะ บางท่านแพลนที่วางแผนไว้นะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ลองปรึกษานะคะ กับ เพื่อนนะคะ ลองปรึกษากับเพื่อนดู ปรึกษากับเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง หรือว่าปรึกษากับเพื่อนในเรื่องของทริป บางสิ่งบางอย่าง ลองปรึกษาหารือกัน บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลกับเพื่อนนะคะ กับเพื่อนฝูง กับกลุ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทมากๆเลย ก็ รอคอยการเดินทางอย่างตั้งหน้าตั้งตารอใจจดใจจ่อรออย่างมีความสุขมีพลังงานที่ดีนะคะ ก็ขอให้เป็นการ เดินทางเป็นทริปที่สนุกแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ บางท่านอาจจะได้พบเจอนะคะกับใครบางคนนะคะที่เป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันนะคะ มีเสน่ห์มากๆเข้ามาในความสัมพันธ์ได้รู้จัก connection ใหม่ๆนะคะ ก็คือยังคงคือเป็นคนที่น่ารักนิสัยดีเข้ามาก็คุยไปก่อนนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนที่ถูกใจคุยแบบเพื่อนเรียนรู้กันไปก่อนค่ะ เรามาดูอีกนะคะ 7 ถ้วยนะคะ ความฝันที่คุณมีนะคะ Page of Cups แล้วก็ 7 ถ้วย Seven of Cups ความฝันที่มีค่ะ บอกเลยว่าต้องวิ่งเข้าหาความฝัน ไม่ว่าความฝันคุณจะคืออะไร บ้านรถนะคะ อสังหาชีวิตที่อิสระมีความสุขในตัวเอง ความฝันของคุณจะเป็นจริง ถ้าคุณลงมือทำในวันนี้ แล้วก็เริ่มในวันนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกเรื่องด่วนอะไรกับคุณอีกค่ะ เรามาดูกัน Queen of Swords บอกเลยค่ะว่าการตัดสินใจแล้วก็สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณได้ สิ่งที่คุณต้องการที่จะเป็นในวันนี้ที่คุณตัดสินใจอะค่ะ แล้วมันเป็นการตัดสินใจที่เป็นทางออกที่ดี เป็นการตัดสินใจที่ ถูกต้อง แล้วแต่ทำให้คุณคิดมากกังวลไม่ต้องกลัวนะคะ การตัดสินใจที่ถูกต้องและชัดเจนกับตัวเอง เคารพตัวเอง แล้วก็เป็นผลดีกับบุคคลรอบข้าง มันทำให้คุณตัดสินใจถูกแล้ว และผลลัพธ์ในอนาคตมันจะเกิดขึ้นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องปล่อยวาง เมื่อคุณชัดเจนกับบางอย่างแล้วเดินต่อไปเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรค ยังไงก็ตาม เป็น The Fool ที่วิ่งก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่มีความสุข มีพลังงานที่ดี คุณกำลังที่จะมีชีวิตที่อิสระ มีชีวิตที่มีความสุข มีชีวิตที่มั่งคั่ง มีชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ อยากมีชีวิตที่เป็น freedom free life อยากมีงาน อยากมีอะไรต่างๆ นานามากมายนะคะ ต้องเป็น The Fool ที่เป็นสำรับนี้ที่ก้าว สู่โลกแห่งการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง โลกแห่งการที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ โดยไม่กลัวอะไรนะคะ จงมีพลังกับตัวเอง สร้างสิ่งที่ตัวเองต้องการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะ แล้วก็เดินหน้าเลยนะคะ ข่าวดีจากแดนไกล ถ้าคุณกำลังคิดมากปวดหัว นอนไม่หลับ รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่บางอย่างนะคะ ออกไปหาธรรมชาติ ออกไปหาความสุข เติมพลังใจให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ บอกตัวเองว่าคุณเป็นคนที่ ดีที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานในตัวเองที่ดีที่สุดแล้วนะคะ คุณทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว จงเลือกจงทำสิ่งที่ถูกต้อง มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณต้องรู้สึกว่าตัดสินใจหรือว่าทุกข์หรือว่าเป็นประเด็น แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวมันจะ คลี่คลายเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ความฝันของคุณจะเป็นจริง เงินที่คุณจะกำลังที่จะได้รับ ความฝันที่คุณกำลังรอคอย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไร มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับอะไร มันจะเป็นไปทางที่ดี มันจะเจอทางออกที่ดี ในอนาคตที่กำลังจะมาถึงนะคะ บางท่านอาจจะได้รับโอกาสดีเข้ามาโดยไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เป็นโอกาสที่คุณกำลังวิ่งหา แต่อยู่ๆก็มีโอกาสวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นโอกาสที่อาจจะทำให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ ด้วยเหตุและผลนะคะ บางอย่าง อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ลังเลหรือเซนซิทีฟหรือว่าอ่อนไหวหรือว่าคิดมากนะคะ หาเวลาว่างให้กับตัวเองให้มากพอนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองให้มีความสุข เขาเรียกว่าบำบัดกับธรรมชาติ บำบัดกับการออกกำลังกาย หรือก็มีสมาธิบางอย่างกับตัวเอง ลองตัดสินใจนิ่งๆอยู่กับตัวเอง ลองละวางปัญหาบางสิ่งบางอย่างลง แล้วก็ปล่อยวางลงนะคะ บางท่านมีคนทางไกลแดนไกลเดินทางมาหา มีการรอคอยได้ออกเดทอีกครั้งกับคนใหม่ๆ หรือบางท่านได้พูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ กับคนใหม่ๆ คนที่มีประเด็นกัน แล้วก็ได้ให้โอกาสซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูไพ่สำหรับในการ Romance Angels ค่ะ Worth Waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอย Keep an open mind เพราะคุณจะได้พบเจอคนรักที่ไม่เหมือนใคร บอกเลยค่ะว่าคนคนนี้เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ Retreat คุณจะพบเจอคนรักที่เข้ามาหาคุณอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าไปจนถึงบั้นปลายชีวิต Getting to know each other Honeymoon นะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ Very soon เร็วๆนี้แน่นอนที่คุณจะได้พบเจอบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันกับสิ่งที่รอคอย บางสิ่งบางอย่างมันเกินที่คุณจะรู้สึกว่าฝันแล้วมันกลายความฝันของคุณเป็นจริงอะค่ะ ไม่ว่าจะคุณฝันอะไร เพราะคุณกำลังดึงดูดความฝันที่ดี สิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวคุณเองนะคะ Reconsider นะคะ การกลับมาฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างอีกครั้ง เร็วๆนี้จะมีเรื่องของการ take action ขึ้นเกี่ยวกับคนของคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยนะคะ หรือคุณกำลังที่จะ take action อะไรกับตัวเองนะคะ จงเริ่มเลยนะคะ การฟื้นฟูกลับมาอีกครั้งกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เรื่องราวของความรัก เรื่องราวของการงาน เรื่องราวของการเงินที่กำลังฟื้นฟูไปทางที่ดี ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าวันนี้ว่าถ้าเรากำลังหาเงินที่ flow แล้วมั่งคั่งในอนาคต เราจะต้องมีงานที่2 งานที่3 ตามมานะคะ แล้วก็จัดรายรับรายจ่ายของตัวเองนะคะ มีโอกาสได้งานแล้วก็ได้เงินเสริมด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ขอไพ่สำรับนี้นะคะ อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนค่ะ ว้าว เงินก้อนความมั่งคั่งกำลังมาหาคุณ บางท่านมีคน support นะคะ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคุณกำลังปรึกษาทางออกประเด็นบางสิ่งบางอย่างกับคนคนนั้นอยู่นะคะ ก็จะได้รับความช่วยเหลือ แต่ต้องคุยกันอย่างมีเหตุและผล Sunrise นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ กุมภาพันธ์นะคะ บางท่านอาจจะได้ดีลติดต่อกับคนชาวราศีกุมนะคะ ทุกคนธาตุลม จริงๆเป็นได้ทุกธาตุแหละนะคะ บางท่านได้ดีลกับคนต่างชาติหรือคนวัยเดียวกันนะคะ ในเรื่องของความรักหรือว่าเพื่อนที่มีประเด็นกันนั่นเองนะคะ Fair Woman ค่ะ คุณจะพบเจอบางอย่างที่เกี่ยวกับหญิงสาวหรือชายหนุ่มนะคะ ที่อายุไม่มากที่เข้ามาให้โอกาสหรือว่า support นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานหรือว่าการเงินหรือว่าโอกาสนั้นๆ อาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะคะ Sunrise New Create Idea New Adventure หาไอเดียใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆทำให้คุณจะทำให้คุณสุขภาพดีมีความสุข เวลค่ะ ความมั่งคั่งเงินก้อน บางท่านได้รับเงินก้อนเร็วๆนี้ ได้รับโอกาสบางสิ่งบางอย่าง ได้จับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวเอง บางท่านกำลังได้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ มีงานแล้วกำลังลุยอยู่ทำอยู่ แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเงินของคุณนะคะ จะหลั่งไหลเข้ามานั่นเองนะคะ แล้วก็เงินก้อนที่อนาคตที่วางแผน plan ไว้มีแน่นอน ถ้าคุณตอนนี้คุณเริ่มที่จะลุย เพราะอุปสรรคทำให้คุณต้อง ฮึบขึ้นมาเป็นคนเก่ง คนมีพลังมากๆยิ่งขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จแบบ ยั่งยืน ประสบความสำเร็จแบบมั่งคั่ง ทั้งเรื่องสุขภาพ มั่งคั่งเรื่องเงิน มั่งคั่งเรื่องเวลานะคะ แล้วก็มั่งคั่งทุกๆเรื่องเลยจริงๆนะคะ แล้วก็คู่ชีวิตด้วยที่จะพาคุณรีทรีตไปสู่ การแต่งงานที่สมบูรณ์แบบนะคะ ปลดปล่อยออกไปจาก เดินออกจากโลกที่วุ่นวายสับสนไปอยู่ในท่ามกลางของ ธรรมชาติระหว่างคุณและเขานั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าบางท่านนะคะ มีเรื่องของการ take action เช่นการเซอร์ไพรส์ได้ ข่าวดีขอแต่งงาน ข่าวดีขอมั่นหมายนะคะ หรือว่าได้รับ offer ของขวัญจากคนที่คุยจากคนในความสัมพันธ์กันแบบนี้นะคะ มันมีการเคลื่อนไหวนะคะ จากคนคนนั้นที่คุณคุยคุณ keep in touch กันอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดี รอคอยให้ดีนะคะ แต่ส่วนใครที่คุยอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว คุณอาจจะได้รับรู้ความจริง แล้วก็ระวังเรื่องของสแกมเมอร์ ระวังเรื่องของคนไม่ดีด้วยนะคะ เพราะมันมีอยู่นะคะ คุณอาจจะเจออีกก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าพอได้เปิดใจแล้ว พอคุยก็เหมือนเจอแล้วก็เหมือนเจออีกนะคะ จริงๆอ่ะมันได้เจอได้บ่อยมากเลยค่ะ สแกมเมอร์หรือคนไม่ดีไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ แต่เราจะต้องใช้วิจารณญาณของเราและใช้หลักความเป็นจริงในการที่จะรู้จักคนนะคะ ค่อยๆใช้สัญชาตญาณของเราด้วย แล้วก็เหตุและผลด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือเรื่องด่วนมากๆที่คุณต้องรู้ตอนนี้กับข่าวดีที่สุดเลยจริงๆนะคะ สวยงามมากๆค่ะ อะไรที่คุณสูญเสียไป คุณจะฟื้นฟูกลับมาเป็นของคุณ อะไรที่ล้มแล้วลุกขึ้นมา แล้วคุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากที่สุดนะคะ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และคุณจะพบเจอสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีพลังงานที่แข็งแกร่งเข้มแข็งเหมือนคุณ ยุติธรรม และก็เท่าเทียมในความสัมพันธ์ ซื่อสัตย์เคารพและก็ให้เกียรติคุณอย่างแน่นอนนะคะ คุณอาจจะเจอใครที่ตรงๆหน่อยนะคะ พูดจาตรงๆ แสดงออกตรงๆ แล้วมีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็รู้จักรักครอบครัวแล้วก็ดูแลครอบครัวเป็นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันดีกว่านะคะ ว่าจะได้เลขอะไรนะ ข่าวด่วนของทุกๆคนนะคะ ในเร็วๆนี้ เป็นเลข 9 ไม่ใช่สิ เลข 6 นะคะ เลข 6 กับเลข 9 เลขเดียวกันนะคะ ขอให้เป็นอีก 6 วันนะคะ 6 สัปดาห์ หรือภายในปีนี้ 6 เดือน จริงๆไม่ถึง 6 เดือนด้วยซ้ำ ให้คุณได้พบเจอเขาคนนั้น หรือให้คุณได้เงินก้อน อย่างสิ่งที่ทุกคนต้องการ ให้ทุกคนได้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือในช่วงแบบกำลังเริ่มทำแล้วแหมช่วง 2-3 เดือนเนี้ยนะคะ ปลายปีนี้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือเลย เก็บเงินก้อนได้อย่างที่ใฝ่ฝันนะคะ ขอให้เป็นแบบนั้น บางท่านอาจจะดีลกับคนธาตุลมอยู่ก็ได้นะคะ ธาตุลมวันที่ 6 เดือน 6 แบบนี้ก็ได้นะคะ ขอให้เป็นแบบนั้นนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การงาน การเงินความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกาย ให้แข็งแรงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ